แต่พอไปสอบจริงอะคือเพื่อนข้างๆที่นั่งข้างๆผมคือเขาแบบเปิดมาหน้าแรกคือแบบฟุบฟุบฟุบเสียงกระดาษคือแบบเร็วมาก สวัสดีครับวันนี้ก็จะมารีวิวการสอบ วิชาสามัญไทยสังคมคณิตอังกฤษนะครับ โอเคครับจะเป็นไงก็ไปดูเลยครับ วิชาภาษาไทยเนี่ยก็คือฝึกจากข้อสอบเก่าได้ซึ่งผมก็ฝึกมาเหมือนกัน ก็เริ่มจากหกสี่แล้วก็ไล่ไปประมาณห้าปีผมก็ฝึกมาซึ่งข้อสอบเนี่ยมันก็ค่อนข้างจะ ไม่ต่างจากเดิม คือเขาไม่ได้เปลี่ยนแนวมากก็รู้กันอยู่ว่ามศวออกใช่ไหมครับก็ปีนี้มศวเขาก็ ไม่ได้ แกล้งเราเหมือนข้อสอบแกดที่เราทำไปที่ผ่านมาใช่ไหมผมว่าผมได้ประมาณสัก ประมาณสักเจ็ดสิบบวก ไอ้ตรงที่คะแนนที่หายไปเนี่ยผมคิดว่าน่าจะหายตรงอ่านจับใจความพวกนี้หรือว่าตรงอื่นบ้างแต่ส่วนใหญ่ผมว่าน่าจะหายตรงอ่านจับใจความเพราะว่ามันมีหลายข้อใช่ไหมอ่านจับใจความอ่ะผมคิดว่าบางข้อเนี่ยผมอาจจะ เอ่อเลือกเมเดียไม่ตรงกับความต้องการของ ผู้ออกข้อสอบอย่างเงี้ยผมก็คิดว่าอาจจะผิดตรงนั้นเยอะแต่ก็คะแนนก็ไม่ได้แย่มากผมเชื่อว่าคะแนนผมไม่ได้แย่มากเพราะว่า มันไม่ได้ยากขนาดนั้นผมคิดว่าผมทำได้อยู่ ต่อไปก็วิชาสังคมนะครับสังคมเนี่ยตอนสอบเนี่ยก็รู้สึกว่าทำได้ตอนสอบรู้สึกว่าทำได้แล้วก็ไอ้ที่อ่านมาก็คือมีตรงหลายข้อแล้วก็ไม่ต้องใช้ความรอบตัวเยอะมากคือส่วนใหญ่เขาก็ออกตามในเศรษฐศาสตร์เศรษฐกิจเศรษฐศาสตร์นี่ก็ออก เกี่ยวกับเงินเฟ้อเงินฝืดก็มีบ้างแล้วก็มีข้อสอบมีข้อหนึ่งอะที่มันจะบอกว่าใครเป็นคนคิด เรื่อง ดวงอาทิตย์เป็นจุดศูนย์กลางของโลกสุริยะใช่ไหมก็ เป็นนิโคลัสโคเปอร์นิคัสเคย เจอข้อนี้เหมือนกันใน ชีตเก่าๆของครูป๊อปอะผมเคยเรียนของครูป๊อปคือเขาก็สอนดีมากนะใครไปรุ่นน้องคนไหนอยากเรียนสังคมก็เรียนที่นี่นะครูป๊อปนะครับ คือข้อนี้ผมเคยเจอมาในชีตครูป๊อปอะก็คือเป็นข้อสอบเก่าจากปีก่อนๆนี่แหละ ซึ่งมันก็มี choice หลอกก็เช่นกาลิเลโอเซอร์แซคนิวตันบ้างอะไรเงี้ยตอนแรกก็ จำไม่ได้นะพอนึกไปนึกมาอ๋อเออว่ะเราเคยทำข้อนี้แล้วก็ตอบถูกได้คะแนนไป แล้วก็มี เรื่องศาสนาก็จะมีพวกมีแบบเขาให้บทบทเพลงมามันจะเป็นบทเพลงแบบของไทยชื่อว่าเพลง มีหลักฐานอะไรบ้างมีสองคำที่เขาให้ตอบอะไอข้อเนี้ยไม่มั่นใจวิชาสังคมเนี่ยผมก็หวังได้ประมาณสักเอ่อห้าสิบสักห้าสิบก็โอเคละเพราะว่าอาจจะมีบางข้อที่ที่ไม่รู้แล้วก็มั่วไปก็มีอยู่เหมือนกันแล้วก็มันมีข้อหนึ่งเขาถามว่า ก็คือพระนางอลิซาเบธของอังกฤษนะครับ ต่อไปก็เป็นคณิตศาสตร์ เอาจริงผมก็ไม่ได้เตรียมตัวเยอะขนาดนั้นนะคณิตศาสตร์ของวิชาสามัญผมไม่เตรียม แพทหนึ่งมากกว่าเพราะว่าคณะที่ผมใช้มันใช้แพทหนึ่งอย่างเดียวไงส่วนไอวิชาสามัญเป็นเอาไว้ตัวเลือกคณะรองๆไงผมก็เลยคิดว่าเออไม่ได้ฝึกอะไรมามันก็คิดว่าทำได้ไงแต่พอเข้าไปทำจริงๆอ่ะคือมันค่อนข้างจะคือเดี๋ยวนี้คณิตสามัญอ่ะมันค่อนข้างจะยากกว่าแพทหนึ่งแล้วใช่ไหมล่ะซึ่งผมก็ชะล่าใจเองแหละคือผมไม่ได้เตรียมตัวไปขนาดนั้นไม่ได้ฝึกทำโจทย์ย้อนหลังเยอะๆผมทำมาประมาณสักย้อนหลังแค่ไม่กี่ปีอ่ะปีสองปีอะไรเงี้ยแล้วพอเข้าไปทำข้อสอบจริงอ่ะก็คือรู้สึกว่ามันก็ทำไม่ได้เยอะอ่ะก็คือทำได้แบบข้อกาทำไม่ค่อยทันอ่ะเพราะว่าด้วยความที่แบบเราทำไปเรื่อยๆแล้วแบบทำไปใกล้จบแล้วอ่ะแล้วมันจะตันตอนใกล้จบแล้วแบบมันก็ไม่ได้คำตอบแล้วก็เสียเวลาคิดข้อนั้นไปเลยส่วนข้อเขียนของคณิตศาสตร์วิชาสามัญผมก็จำได้ว่าทำอ่ะไม่ได้ประมาณ สองถึงสาม ข้อประมาณเนี้ยผมจำไม่ได้ไม่ได้ไม่แม่นนะก็ประมาณสัก สองถึงสาม ข้อส่วนคณิตเนี่ยผมคิดว่าผมน่าจะได้ประมาณสักห้าสิบบวกบวกหรือหกสิบบวกบวกผมว่าประมาณเนี้ยไม่เกินเนี้ยเพราะว่ามั่วไปหลายข้ออยู่เหมือนกันต่อมาครับก็มาถึงวิชาอังกฤษใช่ไหมครับก็อังกฤษเนี่ยผมก็มีการฝึกมาตั้งแต่ที่บ้านแล้วก็คือฝึกข้อสอบเก่าตั้งแต่ปีหกสี่ หกสาม หกเอ็ด หกสิบประมาณนี้ครับประมาณห้าปีเนี่ยครับผมก็ฝึกมาแค่นี้ครับแล้วก็รู้สึกว่าทุกๆปีเนี่ยมันก็จะเรียกว่าอะไรยากขึ้นเรื่อยๆผมทำปีหกสิบคะแนนก็เยอะผมทำปีหกสิบไล่ไปเรื่อยๆเนี่ยคะแนนมันก็ค่อยน้อยลงน้อยลงหกสิบก็มากสุดแล้วส่วนหกสี่ก็คือน้อยสุดเพราะว่าผมทำหกสิบครั้งแรกไงด้วยการที่ทำครั้งแรกมั้งก็เลยอาจจะคะแนนน้อยไงไม่เป็นไรครับข้ามมันไปคือไอ้จุดที่ยากของวิชาสามัญอังกฤษเนี่ยก็คือ reading reading เป็นจุดที่ออกเยอะมากเป็นข้อที่ออกเยอะมากออกประมาณ หกเจ็ด passage อะแล้วมันค่อนข้างจะทำไม่ค่อยทันเด็กส่วนใหญ่เขาจะทำไม่ค่อยทันกับ part reading กันเพราะว่ามันต้องอ่านเยอะแล้วก็ต้องตอบหาเมเดียแล้วก็ดูว่าจุดนี้ถูกไหมผิดไหมอะไรเงี้ยมันก็เป็นจุดที่ยากสำหรับทุกคนที่จะสอบอังกฤษสามัญซึ่งผมก็คิดว่าเออจุดนี้ก็ยากสุดแล้วโอเคครับแล้วก็มาถึงเรื่องของเอ่อเรื่องของไอเนี่ยอะไรวะคือตอนเข้าไปห้องสอบเนี่ยก็คือปกติอะผมเป็นคนทำช้ามากใช่ปะเวลาจะทำ reading อะผมก็ค่อยๆอ่านค่อยๆเปิดค่อยๆดู ก็คือตั้งแต่ conversation เนี่ยผมก็ค่อยๆอ่านค่อยๆเปิดค่อยๆดูจนถึง reading อ่ะคือเป็นจุดที่ผมเสียเวลามามากสุด ผมก็ยังแบบ ค่อยๆทำอ่ะ แต่พอไปสอบจริงอ่ะคือเพื่อนข้างๆที่นั่งข้างๆผมคือเขาแบบเปิดมาหน้าแรกคือแบบฟุบฟุบฟุบเสียงกระดาษคือแบบเร็วมาก ผมก็เอ้ยไม่ได้การแล้วก็คือทำเร็วบ้าง ก็คือต้องขอบคุณเพื่อนข้างๆมากคือเขาทำเร็วมาก แล้วก็ทำให้ผมทำทัน ซึ่งถ้าผมไม่เพื่อนข้างๆก็คือทำช้าคือแบบไม่มีตัวกระตุ้นอ่ะคือเสียงในเสียงในห้องทั้งห้องคือ ทุกคนแบบตั้งใจทำอ่ะตั้งใจแบบเร็วมากส่วนผมก็ต้องกระตุ้นตัวเองทำให้แบบทำทันตามเพื่อนไง แล้วก็สุดท้ายก็อ่าน reading อ่านแบบ skimming อ่ะแล้วก็ตอบเร็วอย่างเงี้ยอืมก็สุดท้ายก็ทำทัน ก็คือเป็นเรื่องที่ดีมาก สุดท้ายนี้ครับก็ขอให้ทุกคน ได้คะแนนวิชาสามัญดีๆนะครับ แล้วก็ขอให้ติดคณะที่หวังเหมือนเดิมครับ ใครหวังอะไรก็ขอให้ติดคณะนั้นนะครับ แล้วก็ ช่วงนี้ก็ให้ทุกคนพักผ่อนอย่างเต็มที่เลยครับ โอเคครับสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายครับ เจอกันคลิปหน้าครับ คลิปประกาศผลสอบครับ บายครับ